แรงๆครับพี่น้องครับหลังหันครับ
เพลงนี้
คุยน้ำมีพอโอ้
รักพี่ลึกมวน
ได้
กับอัน สันไอ้
นี่พอแล้วบ่
เที่ยว เนี่ยเมื่อถึงเดือนเมษาไหมผมคิดเพลงบอก
โอ้
หนุ่มหน้ารอนั่ง
น่าแล้วนะ
ม้วนเพลงนี้ม้วน เมื่อถึงเดือน
ถึงเดือนเมษาเพลงนี้บ่ได้นี่
หนุ่มบ้านนานั่งฝันคอยคนรักคอยคนรักจากกัน
อันนี้ความจำบ่ปานใดแล้ว
เพลงนี้ม้วน
ระยะนี้
ตีม้วนความเพลง
มันก็เป็นชุดมากใกล้สิเบิดแล้วเนาะมันอ่อนแล้วเนาะ
ครับ
แม่น
ฟังข่าวทิศเดียว
เออนี่ก็บ่ได้
แต่ว่า
แต่ว่า
มันเป็น
แต่ว่าฟังอยู่บ่ชื่อว่าได้
แต่มักอีหลีผมมักรักพี่ลึกกันแล้วม้วนรักพี่ลึกอ่ะ ออดพ่อเอ็ดเอาไปร้องแหงม้วนครับ
เออ
ออดพ่อเอ็ดแค่เสียง
เสียง
เสียงคือสุรพลเสียงโทษนี่ออดพ่อเอ็ดร้องม้วน
คนเสียงคล้ายกันเด้
งั้นออดพ่อเอ็ดคนเสียงดีครับเนี่ย
เออ
อันแก่บ่เฒ่าแก่สิดังโดนนี่
สิรุ่นยายแหลมนี่บ่เนี่ย
บ่ทันถึงหรอกแต่ว่าคน60กว่าแล้ว
คือ60กว่ารุ่นน้องอยู่แล้วว่า
เขาพยายยินที่ว่าเราเป็นฝรั่งเยื่อนพี่น้องผมเหมือนเฮี้ยนข้างกันน่ะ เรามาคักมาออกออดพ่อเอ็ดเนี่ยมาคักอีนี่ ถ้าว่า
บรรยากาศทางหลังเวทีครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำซ้ำปลา
เล่นเลยพอเรามาคัก
เออ
แนวแต่งหน้าที่บ่
อันนี้ก็
ดังบ่ดังเพลงอย่างของนี่ออดพ่อเอ็ดไปดังกันเอาเพลงเอ็ดลำวงชาวบ้าน เพลงอย่างของคอยนวลที่สวนลำไยเนี่ย
ยังก่อ
คอยนวลที่สวนลำไย
โอ้
เพลงใหม่ดอกประมาณ4-5 ปีเนี่ยนะ ที่คอยนวลอยู่ที่สวนลำไย
มันอยู่กับไว้แน่เลย
แต่เราบางคนเสียงนี้เสียงสูงไหมออดพ่อเอ็ดไหม เราเลี้ยนเสียงก็ได้ป่ะเลี้ยนเสียงดาวบ้านดอนก็ได้ไว้พดก็ได้
ครับ
สุรพลแห่งคือคักสุรพล
เสียวใส่กิ่งกิ่งคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที
แม่น
นุ่งสั้นสิ้นดี
แม่คุณ
แม่คุณเอ๋ย ผ้าผ่อนเม็ดละไหมกี่สตางค์ทำไมน้องนางโอ้ย
ขี้เหนียวจังเลย ตาขาวๆก็พอไหว
มันโดนแล้วมันก็40-50 ปีแล้วเนาะ แต่อายุเศร้ากลัวผม
อันโอ้ยลูกซ้ายบัดทากินเขาบัดพอมันทายกินอยู่
ลูกชายสายกินเขาเงาเงา ไม่เป็นไรน้ำผมเจ้าเสมอ ด่ากินเขาอยู่บ่ล่ะได้ไปหามาสู้กินนั่นดอกดังถ่ายเนี่ยมันขาสั่น เอามือขึ้นแต่งหน้าให้บอกยังดีเนาะให้บอกให้ไปเตยไล่ อันมันจังสิได้เงินหลายมันลบพ้องกันออกไหม มือขึ้นเขียนหน้าให้ยังเท่โบกตาเขียนหูดังแดงจริงครึ่งให้ยังดี ลบออกเสียโอ้ยบ่รอเปล่านะ มันสิว่า
โอ้
โอ้ยนก
เออคนบ่มักผู้ให้
แม่นครับ
คือพ่อตะกี้แล้วบ่มักแต่งผู้ให้เด้
อืม
พ่อสร้างอันคนแต่งตลกแต่ง
เออ
แต่งมือมีแต่ง
บ่ได้เงินแล้วได้แต่ง
พ่อมันมักธรรมชาติไหม ไม่ดีเลย บ่เฮ็ดขี้ได้จักเที่ยไม่ใช่ก็ได้
ครับ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ กำลังกินข้าวน้ำซ้ำปลา
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก แม้พี่อกหัก รักษาไม่หาย จะคอยทนหัวจนผัวเธอตาย บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้า
มีเมียเด็กเมียเด็กมีเมียเด็กให้นั้นให้ได้อพ่อมื้อนี้เช็คเศร้า
มันไม่โพด
มาเอาไม่เบิดบ่
มันไม่โพด
ชื่อบ่ได้
มีเมียเด็ก
มีเมียเด็กมันตรวจเช็คใครโทร
โทรมา
อย่าหู
หูไปนา
อย่าเอาตาไปไล่
เออครับพ่อ
ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายหายล้อมคอก
โบราณ
โบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะออกควายไหนไถนา
ได้เลยเอาไว้นี่
เออ
ผมได้เมียเด็ก
อัน ถูกสเปคที่ต้องการ อย่าพึ่งรำคาญเพราะมีพวกมารเด้อคอยจ้อง
เออ
ยัง
คักครับพี่น้อง
หนุ่มอิจฉา
หนุ่มอิจฉามันจ้องจะมาลิ้มลอง ควายไม่ล้อมคอกมันว่าพ่อ
บ่แมน
แต่เมานะ
เออ เออ มันต้องยาดองกันนั่งกินเหล้ายาดอง ถ้าเพ้อเลยไปสอดส่อง
กลัวแม่มองจะคว้า
คว้าไป มีเมียเด็ก
มันตรวจเช็ค
ใครโทรมา
อย่าเอาหูไปนาอย่าเอาตา ไปไล่
เอากำมันเก่าอยู่แล้วพ่อ
แน่
นี่ไปเด็ก
อันนี้แหละถูกต้อง
เป็นปะ
ท่อนแรกร้องผิดซื่อ
มีอันแรกต้องร่างกายเนาะนี่เด็กต้องมันเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
อันแรกว่าผิด ว่าตอนสุดท้ายมันดีนี่แหละมันจบเร็ว
ลงศูนย์รถอาจารย์ครับ
แกมักร้องแต่สนี่
บรรยากาศ
มาขึ้นไปยามแกมาขึ้น
ขึ้นบ่พ่อ
โอ้ยไปเจ๊ไปเจ๊ได้ไปเจ๊ได้
พ่อสลีนะ อ๋อพ่อพยายามไม่ใส่
คือพูดแล้วอยู่บนปลาจีน
มือขึ้นนะ มือขึ้นเพิ่นเล่นอยู่ปลาจีนบ่ครับ
ไฟแล้วก็มาแวะ
อืมครับ
ไปเหยียบไปที่เพิ่น
อืม
โอ้คนหลายตัวละ
คนหลายแตกสวดๆบ่
แม่กำลังแต่งหน้า
เจ้าเลย
ขึ้นไปหาเงิน คนหลายอยู่
คนมักคือเก่าหั่นละ
เออ
ครับ ตำนานเนาะ
อาจมันสิฟื้นขึ้นมากกับบ่จัก
ครับ
โอ้ยฮะบ่แต่งหน้าโกน แต่งหน้าไปเบิ่งเขาเอาเงิน
แต่งหน้ามื้อแลงครับพ่อ
ไปกลืนน้ำลายเบิ่งเขา
ไอ้ปล่อยฝ่ายก็อยู่หม่องมากลับมาหม่องเก่าคือเก่าเนาะ แม่นบ่พ่อ
ว่าไฟก็
มาซอย
บ่เห็นว่าเจ้าอยู่ไส
ไม่เห็นบ่เห็นเมื่อวานบ่
มาเสียงอีสานแล้วล่ะ ว่าไม่
เขาว่าอยู่หันอยู่นี่แต่ว่าย่างหาก็บ่เห็นเลยหนีมา
เด้
บักฟุยฟุยติ
ฟุยฟุย
นี่เขายังหมดแต่ว่าบักฟุยฟุย
ปุยปุย มื้อนี้กินข้าวเจ้าติ
เขาเจ้ามาเขาผิดเลย
เอ้ย
เลย
อันนี้เขาภาคเนี้ย
เลยตามเลย
เขาเจ้า
วันนี้กินข้าวเจ้านะ ไปพี่น้องเฮากินข้าวยามแลงตอนแลงๆครับมานี่มา ไทยมาบ่อนำอีพอจากข้าวหนึ่งนะครับบ่ได้มาไทยพอโดนแล้ว มื้อนี้เฮาอยู่ที่
ถ้าเผลอเลอไม่สอดส่อง
น่ะเห็นบ่ขึ้นมาอีกแล้ว
กลัวแมวมองจะคว้าไป
เถิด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 แต่มา <laughs> หิวข้าวเด้อ เออ ปวดเหี่ยวคือมาไกลแท้อายว่าสาวได้นี่เนาะ
บ่ให้ซุ่มให้เสียงจอบเพราะว่ามัน พวกคนสิควันนำ
ดูออมไปแล้ว
อ๋อ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ฮะ สิมาตักแนวกินนี่เด้กินไปเขา
ไม่ได้อยากเรากินแล้ว
เด้
สุดดี
อืม
เป๊กขนาดนี้
<laughs>
เออสุดเอาสุดดีได้ออกแม่ล่ะ
ครับ
เออ
ได้ครับ
คักขนาดชุดนี้กล้ามดีปะ
บ่สุดสุดจังซี่ บ่ห้ามา
อ่ะครับพี่น้องครับ